สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่ เอฟ ซี นะคะ คุณครูมา รับนักเรียนไป ไปบ้านคนลูกชายคุณครูเพิ่นสอน ชุบชุบชุบ <laughs> ทบทวน ทบทวนความจำของเด็กนักเรียน เอิ้น <laughs> ซ้ายก็ซ้ายซ้ายก็ซ้าย <laughs> ทึบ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  ครับ โอ้โห ผมจะไปเรียนแล้วครับ ให้ย่างไปคนเดียวเลยบัดนี้ให้ขี่รถอันสกูตเตอร์ไปเลยบัดนี้เนาะ คุณครูบ่ต้องมาหาเมื่อหลังให้ให้มิ่งขี่รถไปโลด <laughs> ไปโรงเรียนเด้เนาะเออ ไปแล้ว ผมจะไปโรงเรียนแล้วครับคุณ <laughs> ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ทำทรงมิ่งก่อนเอาคลิปก่อนจะคลิป ส่งมิ่งไปโรงเรียนก่อนครับคุณแม่ ผมจะไปโรงเรียนแล้วครับสันว่า ไปแล้วคุณครูเพิ่น พาไปแล้วเด็กโคง <laughs> ครูสอนไปเรื่อย คุณครูสอนผมไปเรื่อยเป็นมา สบายแล้วคุณแม่ เดี๋ยวนี้ตะกี้จูงสองคนอันนี้จูงคนเดียว ลางเที่ยก็บ่ได้จูงหรอกแค่เอาตะขอเกาะไปย่างไปซื่อๆอืมเพิ่นก็ไปนำเพิ่นนำครู จะมาส่งมิ่งไปโรงเรียนคุณครูมารับ คุณครูสิเอาไปพุ่นเลยแม่นบ่
ครับไปไปพุ่นเดี๋ยวตอนแรกเอามาส่ง
เออ คุณครูว่า สิเอาไปไว้พุ่นเลย มีเวลาได้สอน
ครับ
สอนหลายวิชาครูว่า <laughs> เดี๋ยวตอนตอนเย็นเลิกเรียนคุณครูก็สิเอามาส่ง คุณครูสิเอามาส่ง เด็กนักเรียนไม่ดื้อครับ ผมไม่ดื้อ <laughs> ผมเก่งครับ <laughs>
เก่งเขาเรียนเก่งจะได้กลับบ้านเลย
เออ ถ้าเก่งก็จะได้กลับบ้านเร็ว ส่งมิ่งเขาโรงเรียน โอ้ บ้านพ่อเสือพ่อสิงห์ อืม เพิ่นมี โอ้ โอ้ย ออกลูกแล้ว อืม อันนั้นแหม ควายอีหยังเนาะ เพิ่นเอิ้นควายอีหยัง <laughs> เขาจั่งซั้นเนาะ ควายนอก วาด ได้ฮอดควายนอกมาอั่นเลี้ยงเนาะ พ่อเสือพ่อสิงห์เนาะ อืม ใกล้จะถึงโรงเรียนแล้วครับผม ใกล้แล้วใกล้แล้ว เดี๋ยวตอนเย็นครูก็สิมารับมาส่ง นี่รถ บัวเขียว <laughs> ถึงแล้วครับ ไปถึงบ้านคุณครูแล้วครับ เอาอันสาวนั่นเอาไปบ้านขึ้นละติ ยังบ่ทันไป อ๋อ เออ นักเรียนประจำบ่ได้กลับบ้าน <laughs> อันนี้ อันนี้นักเรียนไปกลับ โรงเรียนไป นักเรียนไปกลับ อันนั้นนักเรียน นอน กินนอนอยู่นี่เนาะ ถึงแล้วครับ ถึงแล้ว ส่งมิ่งถึงบ้านคุณครูแล้วครับผม ถึงโรงเรียนแล้วครับ ส่งมิ่งถึงโรงเรียนแล้วคุณแม่ ก็ ขอบคุณคุณแม่ทุกท่านที่ เข้ามาติดตามมาชมคลิปนะคะ ขอบคุณหลายๆที่เป็นกำลังใจให้มิ่ง ก็ถ้ารักชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมเข้ามากดไลค์กดแชร์นะคะ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเพื่อได้ชมคลิปใหม่ ค่ะ ปีใหม่นี้ก็ให้คุณแม่สุขภาพแข็งแรงกันทุกคนเด้อ อย่าเจ็บอย่าจนร่ำรวยเงินทองนะคะ คุณแม่ ไปแล้ว กินน้ำ เดี๋ยวก็สิเขาเรียนเลยที่คุณครู ค่ะ แม่สีขอจบคลิปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ